Ich muss Ihnen sagen, wenn ihr die kriegt, legt mir an die Seite.
ไม่ได้ซื้อร้านนี่แต่ก็ยังดีไปเจอคนเก่าเนาะ <laughs> คนเก่า เราก็ตามหาเขาเขาบอกเขาย้ายร้านย้ายร้านเราก็ไม่รู้เขาย้ายไปไหนเนาะ นี่ ร้านนี้ก็มีแต่ว่าคนละยี่ห้อ